สวัสดีครับพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ครับ
มินตาสาวลาวค่ะ
มายืนคู่กันแล้วนะครับผม
สวนผักคือเก่าเนาะ
เสาร์มื้อนี้ของเป็นเสาร์วันเสาร์ที่ 10 นะครับ เดือน
แม่น
สิงหาเนาะ
แม่น
ที่ตามที่เว้าไว้นะครับว่าผักกาดนะ ถ้าเพิ่นเจ้าของผักกาดเพิ่นมาจะเฮ็ดเอาไปเก็บเป็นแกง
แม่น
แล้วมื้อนี้มาเก็บผักกาดนะครับ ว่าจะเป็นแกงหรือเป็นอ่อมเนาะ
มาเอาหัวสิไคบัดเนี่ย
หัวสิไค
เอาสองหัวก็พอแล้วติเนาะ
สองสามหัว หอมๆ
ต้องใส่หลายดอก
ว่ะ งามๆ หัวสิไคก็ได้
มันเริ่มขึ้นโคนแล้ว
ปลูกใหม่นะครับ นี่ตัวปลูกใหม่
เอาแถม
ติดแล้วเด้
แถม
ปลูกข่าแดงครับ ข่าใหญ่ข่าแดงเนาะ ขึ้นแล้วนะครับ จะได้กินละ
ปะ
นี่อันหนึ่ง ทางพุ้นมินตาปลูกกัน หัวตะไคร้ครับ ข่าอันข่าน้ำไว้ อันนี้หัวตะไคร้ปลูกใหม่ อันนี้ก็ข่าใหญ่ อันนั้นเป็นข่าน้อย พุ้นหัวตะไคร้กำลังถอดยอด ได้ผักมาแล้วครับ เฮาจะมา
มาหั่นอันหัวสิไคมาตำใส่เนาะ
ให้หั่นหัวสิไค
แม่น
เดี๋ยวมาตำเครื่องเฮ็ดอ่อม
แม่น ถ้าเบิ่งคลิปนี้เด้อว่าอันมือกล้องถ่ายมันเป็นแนวใด
<laughs>
มือกล้องมินตาวันนี้มือกล้อง
มื้อนี้กินกับข้าวเหนียวนะครับ อาหารของเฮาเป็นใส่เป็นกับซี่โครงหมูนะครับผม
แม่น ใส่เกลือหน่อยนึง เฮาตำ อันนี้เฮาก็มาหั่นผักกาดที่เฮาซื้อมาตลาดได้มัดหนึ่ง นี่ผักกาด
10 บาท
แม่น 10 บาท มันบ่มีดอก
บ่แม่นผักกาดดอกเป็นผักกาดอีพันธุ์อีหยังบุ
แม่น
ผักกาดพันธุ์ฮ่องเต้หรือพันธุ์หยังประมาณนี้ล่ะ
ได้แล้ว
แล้วก็จะมาใส่ผักซุมนี้
ผักชี
ผักซุมนี้ใส่
ข้อยก็ยังถามพ่อใหญ่ว่า อ่อมผักกาดหรือว่าอ่อมผักชี <laughs> คือผักชีหลาย
อ่อมผักชีล่ะ มันจะหอม หอมตาม หอมเติมกัน คันแม่น ตอนแรกว่าจะเป็นเมนูต้มเนาะ
แม่น
เป็นเมนูต้มผัก แล้วบาดนี้อันก็เลยมาเปลี่ยนใจว่าเป็นเมนูอ่อม ถ้านั้นเฮาซื้อมะเขือหรือซื้อหมากบวบหมากอันซุมนั้นมาใส่ผสมกัน โอ้ย แฮงผักหลายแฮงแซ่บ
ใส่แต่ผักกาดก็แซ่บ ถ้ามีหลายอย่างใส่มันก็แฮงแซ่บไปนะ
แม่น แฮงแซ่บ แฮงมีเครื่อง บ่คือแกงหน่อไม้เนาะ แกงหน่อไม้เฮาต้องใส่หยังแหน่หึ มันต้องมีผักขา ผักเน่าบ่ ผักเน่า หมากบวบ มีเห็ด มีหยังเนาะ
หมากบวบ เห็ด อีหยังต่างๆ
ถ้ามีแต่เห็ดล่ะ โอ้ ถ้ามีแต่หมากอันหน่อไม้ล่ะ
ก็คือว่าต้มมาจ้ำแจ่ว
ต้มซ้ำต้มตำแจ่วแล้วนะ เออ เว้าแล้วก็สิได้ไปเอาหน่อไม้บ้านอาแดงอยู่นะครับ บอกไว้ว่า เออ คันมินตามาก็สิกลับ สิไปเอาหน่อไม้มาเฮ็ดส้มนะครับ เฮ็ดคั้นหน่อไม้ส้ม อ้าว
นี่หน่อไม้ส้ม
ใช่แล้ว นี่คือผักจากสวนของเฮา อันนี้เป็นผักชี เป็นผักชี ตัดเนี่ย ตัดมันค่อยบ่อน
ตัดผสมกันนี่
เออ ก็ผสมกันไปเลย เนี่ย เป็นอ่อมผัก อ่อมหมูใส่ผัก หมูนี่เป็นหมู ซื้อหมู ซี่โครงหมูมานะครับ 50 บาท
เอามาคั่วหมูก่อนบัดเนี่ย ตามใจผัวบัดเนี่ย
<laughs>
เนาะ ใส่น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าปลานิลทอง
แม่น
เฮาบ่ ธรรมดาก็เฮาจะมาใส่น้ำปลาร้าธรรมชาติก็คือปลาร้าอันเป็นโตเนาะ ใส่หลายกว่านั้นนะ
ใส่หลายบ่
ใส่หลายนิดนึงนะ เออ เนี่ย ปลาร้า น้ำปลาร้าแซ่บต้องน้ำปลาร้าปลานิลทองนะครับ 3 ขวด 100
แล้วก็ใส่ผงชูรสแม่นบ่
ผงชูรส ใส่เข้าไปให้มันนัวเลย น้ำปลา เอาเครื่องใส่เลยบัด เอาเครื่องตำมาใส่ให้มันคั่วให้มันหอม นี่เครื่องตำเครื่องอ่อมใส่ หอมเลยครับ มีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วเห็นบ่
กลิ่นหอมปลาแดก
หอมปลาแดก นี่ครับ เราเฮาจะมาคั่วนี่ล่ะ คั่วให้มันเกือบสุกพุ้นละ อันนี้บ่ได้ใส่น้ำเด้ มันเดี๋ยวจักหน่อยน้ำจากหมูมันจะออกมาเองนะครับ
แม่น น้ำปลาร้า
ก็แห้งจนเกือบสุกพุ้นละ เราค่อยใส่ผัก ผักยุบก็กินเลยเนาะ
กินอยู่อุดรนี่ก็ได้
บ่ ป๊าด บ่ทันเลยข่อย
ไปกินเมืองเลยเห็นอย่างเดียว ลูกค้ามาบ่เห็นเด้
มื้อนี้เดี๋ยวจักหน่อยสายัณห์วันรุ่งก็คงจะเดินทางมานะครับ เตรียมพร้อมทางพุ้นแล้วก็มาใส่เสียงรอบเช้านี่แหละนะครับ เป็นเพลงให้หลวงพ่อสายทอง เป็นเพลงที่ 8 หรือที่ 9 แล้วนะ แล้วเนาะครับ
เพิ่นสิเฮ็ดฮอดจักเพลง
เฮ็ดฮอด 10 เพลง
บ่
อ้าว จักหน่อยก็มาชมกันนะครับผม โอ้ย หอมครับ หอม
นะ ทีนี้เฮาก็มาใส่ผักกาดเนาะ ผักกาดบักหลายๆ เด้ น่ะ
อุ้ย ผักยุบก็ถือว่าสำเร็จนะครับ เนี่ย ได้ผักหลายๆ เลย แต่ว่าผักหลายๆ นี่มันยุบลงมันก็ได้น้อยเดียว
ได้น้อยเดียว
นี่แหละครับ การที่เฮาใช้ชีวิตอยู่คนเดียวกับอยู่กันเป็นคู่ มันจะบ่คือกันนะครับผม
แม่น
ถามว่าอยู่คนเดียวอยู่ได้ไหม ก็อยู่ได้ ทำได้ไหม ทำได้ เฮ็ดได้นะครับ ก็คือตามที่ผมถ่ายทอดสู่เบิ่งนะครับ ถ่ายทอดสื่อความหมายให้เบิ่ง ว่าการใช้ชีวิตอยู่คนเดียวก็ทำได้ อยู่ได้ บ่ต้องนิ่งไผ บ่ต้องห่วงผู้ใดมากินนำ แต่เฮาอยู่แบบชีวิตคู่นะครับ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ก็บ่แม่นว่า เอ้า ต้องให้ผัวมานั่งเฝ้า ต้องให้ผัวมายืนเฝ้า มาเมียเฮ็ดกับข้าว ก็บ่ได้ไปเฮ็ดหยังคือเก่า มันบ่แม่นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการถ่ายทอดให้ดู
แม่น
ถ้ามีการมีงาน ผมก็ไปอยู่ในห้องงานว่าส่วนมากนะครับ ถ้าบ่ได้ถ่ายคลิปหรือว่ามินตาถ่ายคลิปผู้เดียวก็ นั่นก็หมายถึงว่า ผมเข้าไปทำงาน ผมบ่ได้มาห่วงเรื่องเฮ็ดกับข้าวกับปลา เรื่องนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของแม่บ้านเพิ่น เพิ่นจัดการกิน จัดขึ้นถ้วยขึ้นโต๊ะหยังเรียบร้อยแล้วเนาะ จั่งค่อยเอิ้นมากินข้าวจั่งซี้นะครับผม ก็ต่างคนต่างแยกย้าย ต่างคนต่างทำภารกิจของเจ้าของให้มันดีที่สุด ผมก็ทำงานของผม จั่งมินตาจั่งซี้เพิ่นก็ทำงานของเพิ่นไปนะครับ เฮาก็จะได้แยกย้ายกันไป ก็คือหลายคนหลายได้แล้วเนาะ บ่แม่นสิมาเฝ้ากันอย่างเดียวเด้นะครับเนาะ ก็อันนี้ก็
มื้อใดบ่มีงานก็มา
เมื่อใดบ่มีงาน งานบ่เร่งด่วนก็มาเป็นกำลังใจกัน แต่มาถ่ายทอดกัน ถ่ายคลิปมาเอาออกสู่สายหูสายตาพี่น้องเนาะ
ชิมเบิ่งก่อนเด้อ
เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อน เพิ่นผักยุบแล้วครับพี่น้อง มินจะพร้อมสิดื่ม ฮะ หลานน้อยได้กินข้าวกับอะไร ไก่ทอด ได้ไข่ทอดเหรอ ไก่ทอด โอเค วันเสาร์นะครับ บ่ได้ไปโรงเรียน คุณผู้พ่อเพิ่นก็เตรียมตัวแล้ว ใส่อุปกรณ์ตัดหญ้าที่ไปปฏิบัติหน้าที่แล้วนะครับ สำหรับเช้าของมื้อนี้นะครับ การทำอาหารมาพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศของการใช้ชีวิตนะครับ มื้อนี้นะครับ ขอคงไว้ส่ำนี้ก่อน
แม่น
เดี๋ยวไปกินข้าวได้บัดนี้นะ ไปเจอกันที่ช่องของมินตราสาวลาวรักต่างวัยเนาะ สำหรับคลิปปู่กับหลานน้อยมื้อนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ